สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ อ๋อตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากเลิกงาน นะครับ โอ้วันนี้เลิกงานสายมากเลย เลิกงานช้านะครับ ห้าโมงกว่าแล้วครับ จะห้าโมงครึ่งอยู่แล้วนะ เพิ่งเลิกงานโอ้โหวันนี้ สุดๆเลยวันนี้งานเยอะ งานเยอะนะครับวันนี้ จะกลับบ้านอยู่แล้วงานยังมีมาอยู่เลย แล้วก็คนยัง คนที่มาใช้บริการนี่ยังไม่กลับกันเลยนะครับ ที่ประมาณสี่ห้าคนได้นะครับแต่ว่าหัวหน้าก็บอกว่าให้กลับก่อนครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยช้าแน่ๆนะครับกลับบ้านกลับบ้านดึกแน่ๆเอ้ยไม่ดึกดิกลับบ้านจะกลับบ้านเย็นนะ หัวหน้าก็เป็นห่วงนะครับ บางทีเขาอาจจะดุนะครับอาจจะดุอาจจะว่าอย่างเงี้ยแต่ยังไงเขาก็เป็นห่วงเราอยู่ดีนะครับเพราะว่าเรายังเป็นนักศึกษาอยู่นะ ไม่ใช่คนทำงานนะครับ ก็งานที่เราทำก็เราก็ไม่ได้ทำแข่งหรือว่าทำคล่องเท่ากับคนที่เขาทำมานานนะ เพราะว่าเราเพิ่งจะเข้ามานะครับเพิ่งจะได้เรียนรู้นะครับ ก็งานก็ยังทำไม่ค่อยคล่องหรอกนะครับแต่ก็พอทำได้นะครับ งานที่ผมทำก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นพวกออกแบบหรือว่า อ่า อะไรอะพิมพ์งานนะครับพิมพ์เอกสารทำตารางอะไรพวกนี้ก็พอได้อยู่นะครับเพราะว่า ก็เคยผ่านๆมาตอนช่วงม.ปลายนะ ตามนั้นนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างดีนะฝนไม่ตกดีเลยอ่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ตกทั้งคืนเลยนะครับยันเช้าเลย มาทำงานแบบตัวเปียกๆอะครับ เปียกไม่พอนะเมื่อเช้านี้วิ่งตามรถอ่า รถขนหมูนะครับโอ้โห ขี้เยี่ยวหมูครับ เต็มหมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกผมมันเป็นชิวมันจะใสๆใช่ไหมครับ พอขี่ตามรถขนหมูเท่านั้นแหละโอ้โหชิวเหลืองเลย คราบอะไรโอ้โหเยี่ยววงเยี่ยวหมูคราบอะไรติดเต็มหมวกไปหมด ก็นั่นแหละครับ เป็นสีสันของชีวิต แต่สีสันมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ น้ำขี้มงขี้หมูกระเด็นใส่ก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ ก็เคยมีคนทักมาถามนะครับว่ารถนี่ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอนะ ผมก็เคยบอกไปหลายคลิปแล้วนะว่าผมชอบแบบว่า เดิมๆนะครับ เพราะว่าใช้งานทนๆนะครับเดิมๆไว้ให้มันแบบว่ามันพังหรือว่ามันมีปัญหาอะไรก่อนอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอัพสเต็ปนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ แต่ก็ต้องให้มันพังก่อนนะครับหรือว่ามีปัญหาจริงๆนะครับเราถึงจะถึงจะทำเพราะว่าเครื่องมันดีๆอยู่แล้วอ่ะเราจะไปทำให้มันแบบว่า ให้มันพังให้มันป่อนให้มันสึกหรอทำไมนะครับในเมื่อเครื่องมันยังสภาพดีอยู่นะครับ เราก็เอาแค่แต่งสวยงามตามใจชอบของเราแค่นั้นก็พอนะครับ แต่งมากเราก็เสี่ยงใช้เสียเงินมากใช้เงินมากนะครับแต่ว่า ถ้าแต่งแต่พองามนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเอาแค่พอดูแล้วมันเออ มันลื่นตานะครับดูแล้วมันเออ ใช้ได้นะครับตามสไตล์ที่เราต้องการแค่นั้นก็พอนะ ไม่ต้องไปแต่งหวือหวาแบบโอ้ยคนนั้นต้องมองนะเว้ย คนนี้ต้องมองนะเว้ยเมื่อกี้เขาเปิดไฟใส่ผมทำไมอ่ะผมก็ขี่เลนของผมนะ จะมาต๊อกไฟต๊อกไฟใส่ทำไมวะ โรคจิตเปล่าวะ ตัวเองแซงแท้ๆนะผมอยู่เลนของผมปกติ หลุดจัดนะคนขับเมื่อกี้หลุดจัด ผมจะแซงไปทางนู้นทำไมไม่ต้องมาต๊อกไฟใส่ผมหรอก ขี่เลนของผมอยู่ดีๆ ถ้าเจอคนหัวร้อนง่ายๆนี่ก็นะบันเทิงไปแล้ว ผมว่าชิวๆอยู่แล้วนะครับ เรื่อยๆไม่ได้รีบร้อนอะไร วันก่อนนี้โดนซ้อนสองแซงนะผมยังเฉยๆเลย เอาเถอะครับ ถ้าเขารถเขาแรงรถอะไรก็ปล่อยเขาไปเถอะนะ รถผมไม่ได้แรงไม่ได้ทำไว้ซิ่งสักหน่อยนะทำไว้แค่ขี่งานขี่ไปทำงานขี่ไปเรียนนะ ผมว่ารถแรงก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นสักเท่าไหร่หรอก รู้สึกว่าเหมือนฝนจะไปดักผมข้างหน้านะเนี่ย หนึ่ง ฝนยังครึ้มนะครับข้างหน้าไม่รู้จะไปเจอฝนหรือเปล่า นี่นะคราบขี้หมูยังติดอยู่เลยเนี่ย เปรอะเลยครับ คราบเลยอะขี้เยี่ยวหมู ลิงแถวนี้ไว้ใจไม่ได้นะหมดมันจะข้ามมันก็ข้ามเลยนะครับมันดูรถไม่ค่อยเป็น ไม่เหมือนลิงในเมืองนะครับลิงในเมืองมันยังพอดูรถเป็นนะ ลิงแถวนี้แบบมั่วซั่วอยากจะข้ามก็ข้ามครับ โดนรถเอาไปกินหลายตัวแล้ว สดชื่นจริงๆเลยแถวนี้ อากาศมันดี ทุกวันนี้เหมือนพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอไงนะมันเหมือนเบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์มึนๆอึนๆนะครับ แล้วไปนั่งหน้าคอมด้วยนะโอ้โห เมาตัวหนังสือ มึนจัดนะครับ นี่เสาร์อาทิตย์ไปเรียนอีกต่างหากโอ้โหเทียบ จริงผมจะเรียนภาคปกตินะครับกะจะเรียนปีหน้านะ แต่ทีนี้ เพื่อนชวนนะครับเพื่อนก็เรียนกันหมดเลยอย่างเงี้ยก็เลยเออก็เลยต้องเรียนนะครับ กะว่าจะเอาแบบว่าสบายๆแบบว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรกับชีวิตมากแบบว่า ให้มันผ่อนคลายบ้างนะกะจะไปเรียนเอาเทอมหน้าก็คือปีหน้า แต่เพื่อนเรียนกันหมดเลยก็เลยเออก็เลยต้องเรียนนะครับ เหนื่อยตอนนี้ครับ แล้วก็จะไปเหนื่อยตอนหน้าอีกนะ มันไม่มีเหนื่อยตอนนี้แล้วไปสบายตอนหน้าหรอกครับ ชีวิตมันเหนื่อย เหนื่อยอยู่แล้วครับ เรียนก็เหนื่อยครับทำงานก็เหนื่อย แต่ว่ามันเหนื่อยคนละแบบนะ เรียนมันอาจจะเหนื่อยเหนื่อยสมองเหนื่อยอะไรเงี้ย ทำงานมันก็เหนื่อย แบบเมื่อยครับแรง เหนื่อยที่ต้องใช้แรงอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าเจอสองอย่างเข้าไปนี่โอ้โห สุดๆอะ ฝนตกบ่อยอย่างนี้นี่ไม่กล้าเอาป้าหนิมมาขี่เลยนะครับเพราะว่าป้าหนิมแกไม่ค่อยถูกกับฝนหรอกนะครับ เพราะว่าสนิมจ้องจะเล่นแกอยู่นะครับเพราะว่าแกก็สนิมกินหลายจุดอยู่เหมือนกัน เลยไม่กล้าเอามานะแล้วก็ยังไม่ได้หมกกองนะครับยังไม่ได้ซื้อหม้อกองมาใส่ให้ป้าหนิมด้วยก็เลยไม่กล้า เอามาเล่น ก็ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ